สวัสดีครับผมแซมนะครับ จากรายการ Virtual 100 วันพันโลนะครับ วันนี้ผมเองก็ได้ชวน พี่ป้อมนะครับ สัญญาคันชัยนะครับ กับพี่พิชิตนะครับ มาร่วม พูดคุยกับเรานะครับตอนนี้พี่ป้อมสัญญาคันชัยกับพี่พิชิตเรามา
คร
สวัสดีครับผมัสวัสดี
บ
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
อืม
อ่า
ยินดีมากเลยครับ
อ่าครับผม
พี่ป้อมให้เกียรติรายการ
พอดีได้มาซ้อมที่สนามบรรยากาศ
Virtual 100วันพันโลนะครับ
สวนรถไฟครับผมโอเคครับผม อ่า
ก็ เดี๋ยวพี่ป้อมก็ ลง100 วันพันโลอยู่แล้วใช่ไหมครับลงอยู่แล้วนะลงอยู่แล้ว
ลงพี่ ลงพี่สะสมแบบ
ต้องสะสม
ซ้อมๆพี่ซ้อมๆซ้อมๆก็พยายามซ้อมให้เป็นระบบระเบียบแล้วก็ซ้อมให้สม่ำเสมอโอเคเป็นกิจกรรมที่ดีดีครับผ็ม
ครับ ครับ ก 100 วันพันโลก็เป็นงานที่เราให้นักวิ่งทุกคนนะครับมาร่วมกันซ้อมทุกวันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจตนาเนี่ยก็ไม่ได้ เฉพาะเจาะจงใช่ไหมครับว่าคุณจะต้องวิ่ง100 โลเท่านั้นถึงจะมาสมัครรายการนี้นะครับใครก็ได้นะครับ
ไม่จำเป็นผมคิดว่า
อืม
ใครก็ได้
วิ่งได้ทั้ง
ครับ
ระยะ10โลทั้งระยะ21โลทั้งระยะ
อืม
ใช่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 
มาราธอนนะฮะหรือว่าบางคนจะไปวิ่ง ultra เนี่ย ก็ซ้อม
อืม
ก็ยิ่งดีก็ไปใหญ่เลย
ได้นะฮะก็คือว่า virtual เนี่ยมันจุดเด่นของมันก็คือว่าเราสามารถซ้อมได้
ครับ
ใน
อืม
ที่และเวลาที่เราเลือกนะฮะ
อืมได้ได้ได้
นะครับ
ตามโปรแกรมของเราเราอาจจะซ้อม
ตามที่
นะฮะเฉลี่ย
ก็
สัปดาห์หนึ่งก็สัก70โลนะฮะ
สับเฉลี่ย
ก็ตกวันละ10 โลผมว่ามันก็
ตกวันละ10โลนะ
สิบโล
ใช่ครับ
พี่ป้อมนะ
สิบโลเอง
ซึ่งก็ไม่ได้หนักเกินไป
วิ่งที่ไหนก็ได้วิ่งที่บนลู่วิ่งบนฟิตเนสก็ได้อะไรก็ได้
วิ่ง ลู่วิ่ง ตามสวนมาดีสุดที่ตามสวนนะร่มรื่นอย่างนี้นะผมว่าดีสุดดี
ทันทีที่มา ใช่ทันทีที่มาที่สวนเราอาจจะ warm ทันทีที่เริ่ม warm ปุ๊บเราก็เริ่มจับเลยก็ได้นะครับ
อืม จับเลยจับเลย
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้จำกัดเวลาว่าคุณจะต้อง10 โลต้องวิ่งให้จบภายใน2 ชั่วโมงเลยไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ไม่จับความเร็ว
ไม่
เรา
นะใช่ไหมอ๋อ
จำเป็น
ไม่ได้เน้น
ใช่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 
เราไม่ได้เน้นว่าจะต้องวิ่งเพชรเท่าไหร่อะไรยังไง
ไม่ต้องความเร็วไม่เอาแต่ระยะทางอย่างเดียว
ใช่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 
ระยะ
ระยะทาง
ใช่
ทางอย่างเดียว
เอาแบบ
ใช่ครับ
เหตุผลก็คือว่ามัน
เอาตามแรงเรา
จะได้
สะสมไมเลจ
ศักยภาพของ
ใช่
ตามแรงเรา
คนวิ่งเองนะฮะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็แผนการของคนวิ่งเองบางวันอาจจะวิ่งเป็นแบบ tempo อย่างเงี้ยก็เป็น
อืม
ครับ
speed หนึ่ง
จะเป็น
บางวันอาจจะวิ่ง
ครับ
long run ก็เป็น speed หนึ่งบางวันจะเป็น interval ก็เป็น speed หนึ่งสามารถ mix กันได้นะ
อืม
ใช่ครับ
หรือบางวันจะ easy ก็เป็น speed หนึ่งแต่เราเน้นเนี่ยคือว่าเราต้องการให้มีความสม่ำเสมอ
อืม เสมออืมผมขอ
ผมเชื่อว่าพี่ป้อมเนี่ย
ครับ อืม
นะในฐานะที่เป็นนักวิ่งชุด
อ่า
เนี่ยมากประสบการณ์เจียนจบเนี่ย
อืม
ก็คงซ้อมสม่ำเสมอ
เสมอผมแบบว่าผมแบบไม่ได้ทำงานเพื่อง่ายไม่ทำงานเป็นเกียรติผม
ฮะ
ครับ
ว่ามีเวลาซ้อมเยอะผมว่าผมจะ ยังไงอ่ะมันวิ่งได้เต็มที่ครับผม
ฮะฮะ
ส่วนมากผมจะเน้นแบบ กลางไปหาเร็วให้ผม
อ่ากลางไป
แต่
อ๋อ
หาเร็ว
แบบบางคนมีเวลาน้อยบางทีทำงานก็
กลางไปหาเร็ว ครับ
อ่า
ต้องเร็วทำความเร็วทำไม่ได้อย่างเงี้ย
ฮะฮะ
ก็ซ้อมไปให้ต่อเนื่องพี่ไม่ต้องเร็วไม่ต้องอะไรตามร่างกายตัวเองครับผม
ใช่
ครับ
ผมว่าทุกคนต้องมุ่งมั่นความเร็วแล้วความเร็วทุกคนมันต้องการแต่ละคนมันแต่ละจุดแต่ละคนนะมันความเหนื่อยความล้าเหมือนกัน
ใช่ใช่ ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ศักยภาพของร่างกายแล้วก็เวลาเนี่ยนะ
อืม เวลาพี่สำคัญเวลาครับเวลาสำคัญมากเลยครับผม
ไม่เหมือนกันอ่า
ครับ
เวลาน้อยอ่ะก็พยายามทำให้เร็วขึ้นถ้าเวลาเยอะก็ไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อยๆสนุกสนุกเพลิดเพลิน
อ่าใช่ ใช่
ครับ
ร้องเพลงไปตามสวนตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ครับ
ต้องเลือกวันเวลาดีๆครับผมวันเวลาที่ว่างๆเสาร์อาทิตย์ผมว่าคนทุกคนทำได้ดีเสาร์อาทิตย์
ครับ
ครับ
ครับผม แล้วยิ่งคนมาลงเยอะๆที่ผมพูดนึกว่า100 วัน1,000 โลโอ้1,000 โลบางทีจินตนาการโอ้1,000 โลคนวิ่ง1,000 โลถ้า100 วันจริงๆมันก็แค่อะไร
<laughs>
วันละ10 โล
วันหนึ่ง10 โลเองนะมันก็ไม่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เยอะนะคิดไปคิดมานะ
ใช่ใช่
ก็มีเวลามากก็วันไหน เราไม่ได้วิ่งนะครับผมแล้วก็
ครับ
วันต่อมาก็เพิ่มเป็น20 โลหรือ30 โลถ้าวันที่เราว่างๆนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
หลังเลิกงานเนี้ย บางคนส่วนมากคนทำงานนะพี่
ใช่ครับ
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์นะเลิกงาน5 โมงเย็นนะ
ครับ
มาวิ่งแต่ก่อนผมทำงานนะพี่นะทำงานเลิกงานประมาณ6 โมงเนี้ยไปวิ่ง2-3 ทุ่มมันวิ่งดีพี่นะ
อ่
ครับ
คล้ายๆเหมือนกันนะวิ่งวิ่งเนี่ยทำงานผ่อน
า เป็นการผ่อนคลายไปด้วย
ใช่ใช่
คลายนะผมว่าวิ่งดีนะ
อืม
เลิกงานไม่เหนื่อยพี่เราลองวิ่งสักโล2 โลมันจะ คล้ายๆฟื้นไปเราทำงานเหนื่อยแล้วฟื้นแล้วก็มันจะโล่งอะไรกินข้าวกินน้ำคล้ายๆเคียบเดียวกันผมนะ
อ่าอ่า คลาย เครียดด้วยเนาะ เราเครียดไปจากงานเนี่ยเราได้วิ่งแล้วรู้สึกปลดปล่อย
เออ แต่ไม่ใช่เลิกงาน2 ทุ่มนี้ไปวิ่งถึงสว่างไม่ไหวพี่ร่างกายนะต้องพรุ่งนี้ทำงาน
<laughs>
อย่างนั้นก็ทำ
ต่อไม่ได้
ครับ
ไม่ไหว
มันต้องมีการพักผ่อนบ้างนะพี่เนาะแล้วก็วิ่งไปผมว่ามันเป็นอะไรที่อะไรทำให้เราต่อเนื่องพี่เนาะกิจกรรมนี้ผมว่าดีดีทำให้คน
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
มุมานะทำเป้าหมายแบบซ้อมแบบมันแบบ
อืม
มีเป้าอ่ะมีเป้า
ไม่บังคับด้วยมีเป้าพี่
ใช่ครับ
มีเป้า
มีเป้า
ว่างั้นเถอะ
มันไม่ต้องอัดเป็นแบบต้องแข่งขันเป็นวันละเยอะๆนะค่อยวันละ10
ไม่ต้องอัดเยอะใช่ครับ
โลคิดง่ายๆวันละ5 โล10 โลเองเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
มันเป็นอะไรที่ผมว่าทุกคนทำได้ครับผมคนทำได้
ครับครับ
จริงๆสำหรับมือใหม่นะก็ผมอยากแนะนำเป็นอย่างมากเลยนะครับลองวิ่งดูนะครับเพราะว่า
อืม อืม
พี่ป้อมบอกว่าเอ้ยพอวันเสาร์อาทิตย์ก็มาวิ่งที30โลโอเคมันอาจจะดูฟังดูน่ากลัวนะครับ
ค่อยๆไปพี่ผมว่าค่อยๆไป
แต่สำหรับคือถ้าเกิดคนที่มือใหม่จริงๆปุ๊บเนี่ย
อ่า
ขอให้มันผ่านเดือนแรกไปก่อน
อ่า
นะครับ
อ๋อ
ซึ่งเดือนแรกเนี่ยโอเคเราอาจจะไม่ถึง70โลก็ได้ไม่
อ่าค่อยๆค่อยๆอ่
ใช่
เป็นไรถูกไหมไม่ถึงไม่เป็นไรแต่พอครบเดือนปุ๊บพอเดือนที่สองปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเติมได้แล้ว
าอ่า ค่อย ผมว่าร่างกายขามันจะไปเองพี่ว่านะการวิ่งบ่อยๆเนี่ย
อ่ามัน จะเติม15โลได้แล้วเสาร์ 15อาทิตย์15ถูกไหมครับ
อ๋อ อืม
แล้วพอไปขึ้นเดือนที่3เนี่ยตอนนี้มันเอาแล้วตอนนี้มันอาจจะ back to back ทีละ20โล20ถูกไหม2วันถูกไหมหรือว่าอาจจะเป็น50
ผมว่า
50เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตีตื้นมาครบ1,000โลได้วันยังค่ำ
อืม ผมว่าร่างกายของเรามันจะเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะไม่ซ้ำเดิมพี่มันจะแกร่งขึ้นมันจะเร็วขึ้นมันจะมีเป้าหมาย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ครับ
ใช่
ยิ่งคนวิ่งเยอะๆตามสวนอย่างนี้นะผมว่ามีพละกำลังในการวิ่งมากไปเจอคนที่เด็กหรือผู้ใหญ่อะไรไปวิ่งเล่นกันผมว่ามันจะมีการมีพลังไงผมว่า
ใช่ครับ ใช่ใช่
วิ่งไปเรื่อยมันจะมีพลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันจะเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆผมว่า
ใช่ใช่
คือ
ให้ต่อเนื่องพี่ผมว่าให้ทำตัวเนี้ย
ไอลักษณะว่าที่ว่าเรากำหนดไว้1,000 โลเนี่ยมันดีตรงไหนใช่ไหม
ครับ
อืม
มันดีตรงที่ว่าทำให้เรามีความต่อเนื่องสม่ำเสมอ
อืม
แล้ว ความยืดหยุ่นเนี่ยของการที่เราจะผสม อย่างบางคนถ้ามีเวลาเนี่ยอาจจะวิ่งเช้าเย็นก็ได้นะ
ใช่ครับ
อืมเช้าเย็นเช้าเย็น
มันก็จะไม่หนักเกินไปสมมุติว่าจะเพิ่ม
ใช่ ใช่
mileage ขึ้นมาให้มันมากขึ้นเราก็จะเช้าสัก10โล
ใช่ ใช่
เย็นมาอีกสัก8 โลอย่างเงี้ยสมมติวัน
ใช่ ใช่
อืม
นี้เราก็ได้18โลแล้วพูดถึงทำได้นะฮะก็คือว่า
จริงๆในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยผมว่าน่าซ้อมมากเพราะว่ามันมีผู้สูงอายุนะครับที่เกษียณก่อนอายุเนี่ยเพราะว่า
ก็ค่อยค่อย mix กันไป อ่า
อืม
โควิดเข้ามาน่าจะแบบว่าไม่เอาละขี้เกียจทำแล้วไหนๆก็เหลืออีก
อืม
อืม
ปีสองปีถูกไหมก็มีเยอะนะครับที่แบบว่าเกษียณก่อนนะครับ
นั่นแหละ
ซึ่งเวลาว่างมันเยอะอยู่แล้วถูกไหมก็ซ้อม
อ่าก็มีเวลาวิ่งมีเวลาซ้อม
ก็ซ้อมเช้าซ้อมเย็นเลยถูกไหมครับ
ใช่
นะครับมุมานะเลยนะครับก็ในรอบ3 เดือนเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะพลิกจากหน้ามือไปหลังมือเลยก็ได้นะครับ
อืมครับครับ
ร่างกายแกร่งขึ้นมากเลยผมว่าร่างกายผมว่า
ตรงนี้ ใช่ครับใช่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 
โอเคนะ
ก็
แล้วพี่ป้อมเนี่ยซ้อมวันละกี่โลฮะโดยเฉลี่ย
ส่วนมากถ้าซ้อมแบบ pace 5 pace 6ผมว่าผมวันหนึ่งผมซ้อมเป็นร้อยโลได้พี่100 โลได้
อืม
แต่ส่วนมากผมไม่เน้นขนาดสุดว่าผม ซ้อมเยอะๆส่วนมากสำหรับพวกเอากำลังไว้วิ่งขึ้นเขาสูงๆส่วนมากผมจะเน้นความเร็วมากกว่าครับผม
อ่าฮะอ่า
เน้นความเร็ว
pace 4 pace 5 pace 3ไปปลายอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
เน้นความเร็วเพราะว่าการแข่งขันมันต้องมีความเร็วครับผมถึงจะ
อืม
มันต้องเข้มข้น
ได้รางวัลครับผม
อ่ามันต้องกระชากใช่ไหมต้องแบบ
ต้องเข้มข้นนะครับผมความทนเรามีอยู่
ครับ
แข่งขันอ่ะ
แล้วครับผม
อืม
ครับ
ความเร็วเพราะว่าผมซ้อมต่อเนื่องซ้อมทุกวันอยู่แล้วบางทีผมกินข้าวสามมื้อเนี่ยผมซ้อมแทบสามมื้ออย่างนะครับผม
อืม อืม
อืม
ถ้ามีเวลามากวิ่ง
ซ้อมสามมื้อเลย
ซ้อมสามมื้อเลยครับผมสองมื้อสามมื้อเราเลือกเอาที่ใกล้ๆแข่งส่วนมากผมจะเน้นใกล้ๆแข่งครับผม ใกล้ๆแข่ง
สัดส่วนล่ะพี่ป้อมวิ่งแบบประเภท interval กับ long run น่ะพี่ป้อมสัดส่วนเป็นยังไง
อืม ส่วนมากผมจะ
50-50หรือว่าหนักไปทาง interval
ส่วนมาก50 50ไปเลย50 50 ผมจะเน้นช่วงใกล้แข่งอย่างเดียว
50-50 อืม อ่าอ่าอ่า
การอยู่การกินมันผมจะเน้นใกล้แข่ง
อ่า
ทั่วไปก็วิ่งตามผมส่วนมากผมว่าอยากให้ทุน ให้ซ้อมตามร่างกายตัวเอง
อ่า
มีเป้าหมายพี่เป้าหมายเราได้1,000
นะฮะ
โลเราต้องเป้าหมายให้มัน
ครับ
วันละ10 โลก็ต้อง10 โลให้ได้ให้10 โลได้ส่วนมากผมไม่ทำเผื่อวันนี้10
อืม
โลผมจะไม่เผื่อเอาจะเผื่อนะวันนี้10 โลพรุ่งนี้อาจจะ11พรุ่งนี้อาจ 12 13ขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันทุก
อ่า อ่าอ่า
อ่า
วัน มันจะเพิ่มภูมิไปเรื่อยๆมันเราลง
ครับ
court sprint นะพี่นะ
ครับ
100 เมตรพรุ่งนี้ก็
อืม
110 เมตรพรุ่งนี้ก็120จะเป็นกิโลลง court เป็น sprint คล้ายๆ sprint
อืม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 
ก็เพิ่มไปเรื่อยร่างกายมันจะทนทนทนไปเรื่อยถ้าเราทำเนื้อมันทนทนมันก็จะไปได้เองพี่
ครับครับ
ขามันจะไปเองเราตั้งเป้ามีเป้าหมายแล้วก็ทำอะไรให้
ขามันก็จะไปได้
อืม
มัน ทำให้ตามร่างกายตัวเองพี่ผมว่านะ
ใช่
อืม
ร่างกาย
ใช่ใช่
อืม
มันจะไปมันเองพี่ต้องฝึกให้บ่อยๆให้ชินๆนะครับผม
ครับ
พูดอีกว่างั้นผมว่านะถ้าคุณทำช้าอยู่งั้นมันก็อยู่งั้นพี่ก็ช้าๆไงถ้าคุณเพิ่มความเร็วแล้วมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นระบบหายใจระบบอะไรร่างกายมันจะแข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
ฮะ แข็งแกร่งขึ้นอ่า
ครับผม
ใช่
น่าจะลองทำดูพี่เป็นอะไรอ่ะ อย่างเงี้ยวิ่งแบบมีเป้าหมายเงี้ย1,000 โลผมว่าทุกคนทำได้พี่มันเป็นอะไรที่ไม่ยากพี่ก็กาวพี่วันละ10 โลอ่ะ
วันละ 10
อ่า
ไม่ยากเลยเลิกงาน
โลใช่ครับ
ไม่ยาก
หรือ เวลาหรือถ้ามีเวลามากก็เพิ่มเป็น
ครับ
ให้มันวันนี้ถ้าพรุ่งนี้20เราไม่พรุ่งอีกวันหนึ่งถ้าเราไม่ว่างอ่ะเราพรุ่งนี้ไม่วิ่งก็ได้อย่างเงี้ยมันก็ทดแทนกันไปก็ตั้งเป้าหมายให้
ครับ
ให้มันกับตัวเองครับพี่ว่าเราทำได้ก็ผมว่าทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน
ถ้า1,000 โลนี่สำหรับพี่ป้อมนี่คงอาจจะแค่20 วันก็อาจจะจบแล้วเนาะ
ได้ถ้าตั้งใจจริงๆนะ20 วัน
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ถ้าไม่มีงานแข่งงานนี่
อืมผมว่า
สำหรับพี่ป้อมใน20 วันนี้นะ
ถ้ามีงานแข่งต่อเนื่องมันก็ต้อง save ตัวเองเราพอไป
อืม
เออ
แข่งมันจะร่างกายเราจะล้า
อ่าอ่า
ถ้าวันละ100 โลร่างกายมันล้าได้ไปแข่งขันมีเป้าหมายแล้วก็ได้วันละ
อ่า อ่าอ่า แต่วันละ 40 50 โลนี่ได้อยู่แล้ว
30-40 โลเงี้ย ปกติผมแต่ละวันผมไม่ต่ำ20ไปแล้วครับแต่ละวันแต่ละวัน 20ถ้าทีเหลือเป็นอาทิตย์
ครับครับแต่ของพี่ป้อม 20ก็จริงอ่ะแต่ว่าเป็น20 interval ใช่ไหม20 ระดับ
ฮะ
ต้องความเร็ว
pace สี่
เพชรสี่เพชรสี่
อืม
เพชรสี่เพชร
อืม
เพราะ
สาม
อืม
ฉะนั้นอ่ะ
ไปปลายเพชรห้าเนี่ยเพชรหกเงี้ย
นั่นแหละ
อืม <coughs>
วิ่งเวลาวิ่งไปเร็วบ้างช้าบ้าง
คือค่อนข้างเร็ว อ่า
บางทีอย่างเงี้ย
แล้วโดยเฉพาะปีนี้นะพี่ป้อมก็ทราบดีอยู่แล้วนะ
ครับผม
ว่า
<laughs>
รางวัลเนี่ยของคนที่มาร่วมจอย100 วันพันโลเนี่ย ผู้ที่มีโอกาสจับฉลากเนี่ยที่วิ่งครบ1,000 โลเนี่ยถึงแม้จะไม่ครบก็ตามก็มีรางวัลถึงครบก็มีแล้วรางวัลโอ้โหเยอะแยะ
มีรางวัลร่วมสนุกเยอะ
อ๋อโห
โอ้
ปีนี้
เป็นยังไง
ร่วม 200,000
ฮะ
ก็เป็นกิจกรรมดีๆก็ขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่นะที่มาช่วยเหลือเป็นกิจกรรมให้
นะครับ อ่า <laughs>
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์เนี่ย
คนออกกำลังกายอย่างเงี้ยสปอนเซอร์ครับ
ใช่ใช่
มา
ผมว่าดีๆ
ใช่ใช่
สนับสนุน
เป็นการที่ดีส่งเสริมให้
ครับ
ทุกคนนะถึงต่างชาติหรือคนไทยครับแต่ให้มีสุขภาพแข็งแรงผมว่าเป็นสิ่งที่
ให้คน
ใช่ครับ
ดีครับผมสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีทุกคนผมว่าทุกคนต้องทำ
ใช่ใช่ ครับแล้วปีนี้เนี่ยคนที่วิ่งขาแรงเนี่ยลงเยอะมากแล้วแต่ละคนเนี่ยเขาไม่ได้พูดที่1,000
ต้องมีเป้าหมายแล้วก็มี
โลนะ
อืม
เขาจะมาท้าทายกันว่าใน
เกินใช่ไหม
100 วันเนี่ยเขาจะได้ทำได้3,000 โล4,000 โลอ่
เรายังไม่รู้อันนี้เรายัง
เกินเป้าเหมือนกันนะ
า
ไม่รู้
มี
นี่ก็
เออ
คร่าวๆใช่ไหม
ยังมีสถิติกันอยู่นะปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกคนเดิมเนี่ยเขาจะมารักษาแชมป์3,000
เรายังไม่รู้อืม
กว่ากิโลนะครับแต่ผม
คราวที่แล้วนี่คนเยอะสุดคือ3,000ใช่ไหมภายใน
3,000 กว่าฮะแต่ผมกำลังบอกว่า3,000
100 วัน
กว่าเนี่ยรับรองได้มีคนแซงเยอะแน่นอน
อืม
ก็มีเป้าหมายพี่เป้าหมาย
<laughs> ครับ <coughs>
มีเป้าหมาย
ครับ
ผมว่าอย่างไงการวิ่งวิ่งทางแบบระยะไกลๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ผมว่าให้ผมว่าอยากวิ่งที่สุดให้วิ่งแบบ ให้ต่ำ50ก่อนความเร็วนะพี่นะ
อืม
ความเร็วแบบไม่ต้องขึ้นสูงเอา50ให้เยอะๆก่อนให้ความทนก่อนความเร็วเราค่อยหาทีหลังพี่ความเร็ว
ใช่ใช่ใช่
ฮ่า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 
หาทีหลังเอาความทนก่อนว่าให้ความทนก่อนให้ขาเราแข็งแรงก่อน
ความทนใช่ความทน
ใช่ใช่ขาแข็งแรงก่อน
ระบบความทนเราค่อย ฝึกไปค่อยฝึกไปเรื่อย
ใช่ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวความเร็วมา
sprint ลงคอร์ดเลยเทโป้เงี้ยเอา
ใช่ใช่ใช่
เองอ่ะ
มาเดี๋ยวเอาทนก่อนเพื่อเอาความทนเอาขาแล้วให้
ถ้าจะ
ใช่ใช่
แข็งแกร่งก่อน
ใช่ใช่ใช่
ก็มี
ผมก็วิ่งมาเกือบ20 ปีพี่นะ
ฮ่า
ผมก็วิ่ง trail วิ่งกระโดดโลดเต้นตีลังกาก็ไม่เป็นไรพี่นะไม่เจ็บมันก็เจ็บพี่นะวิ่งเสร็จมันก็เจ็บก็ปวดนิดหน่อยวิ่งไป2-3 วันก็หายอาทิตย์ต่อมาก็แข่งได้อีก
อืมใช่ใช่
อืมอืม
100 โลต่อกันได้นะ
ครับครับ
นี่ก็คำว่าวิ่งแบบวิ่งเยอะๆคำว่าร่างกายเราเขาเราจะเสื่อมไม่เสื่อมไม่พี่นะผมว่าอย่างข้อเท้าผมเนี่ยพลิกสองข้างพี่นะ
<laughs>
อ่า
วิ่งไปที่มาก็แข่งอีกก็เก็บแป๊บๆแป๊บๆวิ่งไปจนหายจนหาย
อ่า
อืม
ตอนนี้ไม่มีอะไรพลิก
อ๋อหมายถึงว่าบาดเจ็บแล้วก็ค่อยๆฟื้นฟูมันแล้วแต่แล้วมันก็หาย
ฟื้นฟูอะไรไม่มีกินยาเลย ก็หายแบบ
อืม
อืม
หรือมันเพื่อนเส้นเอ็นกันมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เวลาบาดเจ็บพี่ป้อมก็ใช้เดินใช้นู่นใช้นี่ไม่ได้พักทีเดียว
เดินนวดยาธรรมดานิดหน่อยนวดยาสเปร
เออ
อืม
ย์อะไร
อืม
ยาหมองก็วิ่งต่อเพราะผมงานผมก็ต้องวิ่งทุกอาทิตย์ยังไงพี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องแข่งบางทีต้องผ่อนหนักผ่อนเบาอย่างเงี้ยยิ่ง trail ยิ่งทาง
ผ่อนหนักผ่อนเบา
อืม
ไม่ดีต้อง
อ่า
มันก็หายพี่นะ 4-5 เดือนก็หายข้อเท้าไม่เป็นไรนะพี่นะ
ครับครับดีมาก
มันก็อะไรงงเหมือนกันนะ ก็ลองดูพี่ฝึกพยายามฝึกบ่อยๆพี่ดูร่างกายตัวเองดูจิตใจตัวเองก็สู้กับมันพี่ต้องเป้าหมาย จะ100 โล 1,000 โลผมว่าทุกคนทำได้ก็
อืมอืมอืม
มีมุมานะแล้วก็มีเป้าหมาย
เอานะ
วางแผนชีวิตการซ้อมการใช้ชีวิตครอบครัวหรือชีวิตส่วนตัวต้อง
อืม
ครับ
ฮึดสู้ต่อไปพี่ เป้าหมายมีอยู่ข้างหน้าต้องทำให้ได้พุ่งชนให้ได้ผมว่าทุกคนทำได้แล้วก็ศึกษาจากพี่ๆหรือ
ครับ
ตามเพจบุ๊กอะไรนะก็ศึกษาบ้างนะพี่นะ
ครับครับ
ครับ
ไม่ใช่แต่เอาตัวเองดันเดียวนะจนเจ็บนะพี่นะต้องดูร่างกาย
ครับ
รองเท้าเสื้อผ้าอะไรต้องให้มันครบสูตรครบแบบที่เราใจต้องการของเราอะว่าศึกษา
ไม่ต้องเร็วนะจุดมันไม่ต้องเร็วแต่ขอ
ไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วผมว่าให้ทนก่อนพี่ให้ทนก่อนแล้วความเร็วค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ให้ทนให้ได้ก่อน ใช่ครับใช่ใช่ใช่ความเร็วจะค่อยๆมาเอง
ความเร็วต้องให้มันขึ้นหน่อยพี่
นะครับ ครับ
ต้องมีเป้าหมายได้รางวัลได้อะไร1,000 โลเอาให้ได้นะ100 วันอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ผมว่าต้องเป้าหมายก่อนใครมีเป้าหมายน้อยๆก็น้อยๆก่อนค่อยๆขึ้นไปขึ้นไปเนี้ย ว่าทุกคนทำได้นะโอเคไหมพี่นะ
ครับ ก็สุดท้ายแล้วก็อยากให้ พี่ป้อมมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับ
ก็ขอให้ทุกคนนะฮะให้การวิ่งเป็นสิ่งที่ดีพี่คนเรามันต้องกระตือรือร้นวิ่งต้องร่างกายของเรามันต้อง
อ่า
เต้นกระจุดอยู่ทีแล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรงเงี้ย
แต่พี่ป้อมเนี่ย เป็นแรงบันดาลใจสำหรับนักวิ่งนะหลายคนเลยที่ติดตามเนี่ยนะเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบประเภทพูดง่ายๆคือว่า
อืม อืม อืม
เป็นนักวิ่งที่มีสปิริตอ่ะผมจะ
เห็นครับผม
นะฮะ
พูดว่าพี่ป้อมนี่เป็นนักกีฬาที่มีสปิริต
ซ้อมด้วยตัวเองซ้อมแบบมุมานะแบบง่ายๆสบายๆพี่ไม่ต้อง
อ่า อ่
ได้ฮะ
อะไรมากมายแล้วก็ซ้อมด้วยใจครับผมต้องใจความอดทนความมุมานะ
า ใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วก็ทำอะไรก็
แล้วก็ใจสู้ด้วยโอ้ใจเต็มเต็มร้อย
ใจสู้พี่ต้อง พยายามแพ้ก็ต้องแพ้มัน
เนี่ย แพ้ก็ต้องแพ้แต่
แพ้ก็ต้องแพ้
อ่า
คราวหน้ามาแก้มือ
ชนะชนะแก้มือต้องมุมานะให้ได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีใคร
<laughs>
ต้องซ้อมสำคัญพี่ซ้อมความ
เออ
ใช่
อดทนความ
ใช่
ใช่
ตั้งใจของเราทำให้ดีที่สุดพี่ผมว่าของเราทำให้
ใช่ใช่
ไม่มีใครที่แพ้เสมอไปนะ
ดีที่สุด แล้วก็ร่างกายเราต้องแข็งแกร่งต้องดีต้องให้อยู่บนโลกนี้ให้ดีที่สุดให้นานที่สุด
ครับ
ครับครับ
ผมว่าทุกคนทำได้แล้วก็ขอบคุณของพี่ก็แล้วก็
ครับ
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 ครับขอบคุณ
พี่ผู้ใหญ่ก็ทำกิจกรรม
โอ้ย
พี่ป้อมมากๆเช่นกันครับ
ดีๆให้คนพูดง่ายๆนะไม่ใช่ทำให้มีความสุขพี่ได้ทำให้เราแข็งแรงครับผมแข็งแรงแล้วก็ได้รู้จักคนโน้นคนนี้เป็นสิ่งที่สวยงาม
อ่า ครับ
อยู่บนโลกที่สวยงามก็พยายามทำความดีต่อไปก็ผมว่าการวิ่งเป็นสิ่งที่ดีผมว่าทุกคนต้องมาทำครับผม มาทำ พื้นที่ไหนพื้นที่ประเทศไทยดีที่สุดครับผม ต้องที่นี่ครับสวนรถไฟน่าจัด ไรโลพี่นะ
ครับ 100 โลครับ <laughs> 100 โล
ไร โลบ้านไหนพี่นะบ้านไหน ก็จะมาเชิญชวนครับผมนะก็มาลองดู
ครับ
ก็ทำตามแรงของตัวเองครับผมลองมาดูสักครั้ง เป้าหมายของคุณผมว่าถ้ามาวิ่งแล้วเป้าหมายไม่มีแค่นี้พี่มันจะมี สูงกว่านี้เยอะกว่านี้ตั้งใจกว่านี้ผมว่าทุกคนทำได้ครับผมนะโอเคครับผม
โอเคครับ
ครับครับ
ก็ขอขอบพระคุณพี่ป้อมมากๆนะครับพี่วิชิตไม่มีอะไรนะ
โอเค
ไม่มีอะไรครับคิดว่าครบถ้วนแหละครับ
ครับขอบคุณมากครับ พี่ป้อมขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ผมครับผม
ครับ
ขอบคุณ
ครับพี่ครับผม
ครับ
ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับนะครับ
เจอกันครับผม โอเค
สู้ๆ <laughs>